เอาละเด้อบานนี้พี่น้องจุ่มหนึ่งจ้ะ ปาด ดอกหนึ่งงามๆจ้ะ
ก็งามๆอีกดอกหนึ่งครับผม เมื่อวานนี่มันยังบ่ใหญ่เทื่อดอกบานเอาดอกตูม
แม่น พอห่มเห็ดกัวอีกแล้วเด้อจ้ะเป็นหมูเลยเนาะไอ้บัดนี้ อืม ดอกกำลังงาม เป็นตูมจ้ะ งาม คักงามแน่มื้อนี้ เห็ดมีแต่ดอกงามๆ บ่เฒ่าเนาะไอ้
หมอ งามขาวๆอยู่
จ้าแม่
เล็กอยู่
เอามีอีกว่ะอืม
อืม
อ่าหมู่เดียวเนาะจ้ะ
ผมห
จ้า
กดอก
ปอกาสวัสดีตอนเช้าๆเด้อจ้า
สวัสดีครับ
จ้าพบพ้อกันกับเฮากะ มาหม่องเก่าเนาะไอ้ผู้หัวเด้อจ้ะ
เกี่ยงพอดีมา
อันนี้ก็เป็นเห็ดที่เฮา เก็บมา
ยังไรกันไหมล่ะ
จ้าตอน นี่แหละ อันนั้นเป็นเห็ดตะไคร้เนาะไอ้
เห็ดตะไคร้ได้เห็ดไอ
อันนี้ก็เห็ดเห็ดดินจ้ะ
เห็ดนาเขียวเห็ด นาแล
จ้า พบพ้อกะพบพ้อกันมื้อนี้เช้าของวันที่สิบห้ากันยายนสองห้าหกแปดเด้อพี่น้อง
ก็
แต่แล้วก็ไปตามรุ่นตามชมเนาะว่าเฮาสิได้เฮ็ดหลายปานใดมื้อนี้
กับคนบอกกับคาหลายเนาะ
จ้าไปไอ้ ตะไคร้ขาวเด้อจ้ะ <coughs> หนึ่ง
งามครับผม
ตะไคร้ขาวเด้อจ้ะ
นี่เราเบิ่งเห็ดไข่ก่อน
ใส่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 
มันนี่ก็จะขึ้นภู เนาะ ภูหัวคือเก่าเนาะ
จ้าเมียน
มึงเห็ดไข่ก่อน
ตะไคร้ขาวเด้อจ้ะอีกดอกหนึ่ง โอ้ยตะไคร้อีกคือเก่าเด้อจ้ะ มองนี่สามดอกเนาะไอ้ ตะไคร้ขาวอีกดอกนึงจ้ะ เห็ดกะ
ห่าง
ห่างทั้งห่างทั้ง ดอกก็น้อยลงเนาะไอ้
เออ
ตะไคร้ขาวอีกสองตุ่มเด้อจ้ะ ไอ้เอาเลย หนึ่งตุ่มจ้ะ อยู่หน่อยพุ่นเนาะ
ตูม มันจะสามตุ่มครับผม
อ้ายโอ้ดอกงามจ้ะดอกนี้ เนาะโหดะเฮ็ดคุมมุมอยู่จ้ะ
เริ่มออกว่าเห็ดตะไคร้
คิดว่าอยู่เนาะอ้าย สีหน่อยเด้อจ้ะ
ดอกบานอีกดอกนึงครับผม งาม
ตะไคร้ขาวดอกงามๆจ้ะ
ขาหัก
อืมหักจังเลยเจ้านี่
เห็ดกอแดงครับผม
ดอกงามๆเนาะไอ้
อืม ดอก
ดอกนี้
งามอยู่ครับผม ดอกตูมเนื้อครับผม กินคือเจาะหัวก่อน อืม หัวขาดซ้ำ
อ๋อ จิ้มตัวเนาะเออ แล้วขั้นดอกใหญ่ขั้นนั้น พออีกดอกนึงเลยได้จ้ะ
อืม
ดอกตุ่มๆเนาะมื้อนี้ไอ้
งามครับผม
พออีกดอกนึงแล้วจ้า อีกกอเนาะ ก็แดงดอกงามๆอีกดอกนึงเด้อจ้ะ
ครับเป็นยังไงนี่ผม ก็ จุ่มดอกหนึ่งครับผม
พอเป็นดอกบาน
ดอกนี่ก็ทำงานสองดอกนี่
เพิ่นอยู่ในอันนั่นพูดเนาะเพิ่นได้สีบ่สดใสเนาะอ้าย
แม่น
ไม่ทับหัวเพิ่นได้
พออยู่หุ่มนี่อีกหกดอกคนนี้ครับ
จ้ะปู ปูแดงๆอยู่เพิ่นจ้ะ ต่อเลยอ้าย โอ้แมงมุม
อืม มัน หุ่มหมองนี่มันก็ได้สีบ่งาม
จ้ะเนาะ เห็ดตะไคร้เด้อจ้ะ สองดอก แล้วค่อยตัดขาที่หลังเนาะ ดอกหนึ่งงามๆจ้ะ
อืม ตัวแดง แดงครับผม
แดง โอ้อีกดอกหนึ่งจ้ะ ก้นไว้
เพียงคนเจ้ามาแล้ว
น่ะแจ้งเลยเด้เขาเจ้าก็มาตัว ห้อยผู้ใดตัดขาเอาเนาะนี่เนาะ ดอกบานเนาะจ้ะ
โอ้ยนี่ก็
ได้บ่
ใบไม้มันหลายเนาะ อืมได้อยู่ดีล่ะ
บ่เอาได้ก็เอา อ่ะพออีกแล้วจ้ะอะไรเงี้ย
โอ้
ที่มันดึงแห้งใบใหม่ก็ได้ <laughs> เฮ้ยมีแต่ดอกงามๆจ้ะมือนี่
ก็แดงงามครับผม
พูดอีกดอกนึงไอ้ เทิงพุ่น
วานนี่มันยังบ่ใหญ่เท่าดอกบานเอาดอกตูม
แม่น <laughs> น้องตูมงามๆตัวแดงจ้ะ โอ้ยคือมวนให้ละมื้อนี้อาเก็บเห็ด นะ โอ้ยกระบอกน้ำแม่จ้ะ
มันมีดอกมีดอกตูมไม่ใช่เขาสองคน
จ้ะ โอ้ย
เห็ดก็งามอีกดอกหนึ่งครับผม
โอ้น้องหกก็มีดอกเดียวจ้ะ หาหมูหาพวกก็บ่มีเนาะ
งามครับผม
โอ้ยพ่อเป็นสามดอกบานจ้ะ มาบ่ทันเนาะโฮมนี่ บานโอ้แหน่นติ๊กมา เอาละเด้อบานนี่พี่น้องจุ่มหนึ่งจ้ะ ปาดโอ้ยหัวหลุด
บ่ต้อง
จับตรงนี้นะ
มันขึ้นยังสี่ปะเนี่ย
<laughs>
โอ้เอา
จุ่มนี่ห้าดอก หก ดอกตูมเพิ่น
งามครับผม
เอ้ยหมานคักหมานแน่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง
หอมไหม
เปิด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 
อืม
ดอกตุ่มๆงามๆจ้ะ เอาเลย
นี่มีมันเห็ดกอ สามดอกครับผม จังไดมื้อนี้เฮา
อ๋อหมานคักหมานแน่จ้ะ เพิ่นเห็ดกอเฮามีแต่ดอกงามๆเนาะไอ้ สวรรค์สวรรค์มื้อนี้จ้ะเพราะ เพราะปานปลูกไว้เนาะเห็ด
<laughs>
<laughs> เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่จ้ะ
หมองก็
ฮะ
ห้าหกดอกเนาะ
จ้ะแม่นเห็ดละโงกเขาก็ได้มาดอกนึงจ้ะก็งามอยู่ดอกเนาะไอ้ นี่ ได้ดอกเดียว
ดอกเดียว
ฮะกะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะที่เป็นกำลังใจให้เฮาเนาะไอ้ ฝากกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดดินห่างแล้วเนาะจ้ะแต่ว่า
ห่างอีดีเห็ดคากับบัวยังเขาเจ้ากวดเรียบ
<laughs>